ทุกคนครับตอนนี้แม่งเหตุการณ์เขมรกับไทยเนี่ยมันคุกรุ่นแบบ ชัดมากอีกแล้วนะครับแต่สังเกตไหมครับว่า มันไม่เหมือนครั้งแรกที่คนไทยรู้สึกแบบเหนื่อยหน่ายแล้วก็ไม่รู้ว่าท้อแท้ด้วยหรือเปล่าเหมือนประมาณว่าผมเชื่อว่า ทหารบ้านเราเนี่ยมีฝีมือ สู้ได้สบายโอ้โหอาวุธนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเหลือๆแต่ทำไมนะครับเราโดนเขาดูถูกเหยียดหยามเจ็บช้ำน้ำใจเฮ้ยเราเก่งหมดเลยเขาแต่ทำไมเราโดนที่เขาไม่เกรงกลัวเลยเขาเหยียดหยามเราอย่างเงี้ยครับแล้วเราทำอะไรไม่ได้มันติดตรงไหนหรือว่ายังไงครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เหนื่อยหน่ายกับตรงนี้เหมือนกันนะครับ มันต้องแก้ที่ตรงไหนครับทุกคนแก้ที่การเมืองชาวบ้านจะไปทำอะไรได้ไปประท้วงก็ไม่ได้ ทหารยังต้องรอคำสั่งจะทำอะไรมากก็ไม่ได้การเมืองก็ติดนู่นติดนี่โดยเฉพาะทรัมป์เนี่ยมายุ่งเนี่ยผมก็มองว่า ผมเข้าใจนะถ้ามองแบบสวยหรูเลยนะมันก็เหมือนการมาห้ามไม่ให้เกิดสงครามหรือว่ายับยั้งอะไรแต่ถ้ามองในมุมนึงเนี่ยผมว่ามันก้าวก่ายนะครับถ้าในกรณีเราโดนถูกกระทำอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆแล้วก็ห้ามเราทำอะไรเนี่ย มันไม่แฟร์เลย แล้วเราต้องทนอย่างนี้ไปอีกแค่ไหนนะครับแล้วเราต้องแก้ยังไง มีผู้ใหญ่หลายคนก็บอกว่ามันจะมีมาตรการโต้ตอบนะครับตามลำดับขั้นแต่ผมดูจากบ้านเราเนี่ย ความ action ของ หน่วยงานรัฐหรือว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยมันช้ามากช้ากว่าชาวบ้านด้วยซ้ำ นะครับผมว่าเขาสามารถมา reaction อะไรก็ได้นะครับที่ทำให้คนเราสบายใจหรือมีมาตรการอะไรที่ตอบโต้มันติดตรงไหนอะครับที่มันชาวบ้านเราไม่รู้ อะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนคราวที่แล้วเนี่ย เราก็ว่าเขาเฮ้ยเขาแม่งโดนหลอกแล้วว่าเขายึดตรงนั้นตรงนี้ได้เขาอะไรได้เราก็เชื่อนะเขาบอกโอ้ยมันหาว่าเราแม่งโง่ด้วยซ้ำแต่คราวเนี้ยอ้าวกลายเป็นว่าบางอย่างเราก็โดนปิดบังนะ เราก็มารู้ทีหลัง แล้วตอนนี้กลายเป็นว่าเราไม่รู้จะเชื่ออะไรละ ที่เหลือก็คือว่าแล้วเราจะทนอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหนแล้วเรามันจะมีอะไรบ้างที่ทำให้เรามั่นใจกับเรื่องนี้ไม่โดนลุกลามไม่โดนลุกลานคนจะบอกว่าเอาชีวิตไปเสี่ยงไปแลกเนี่ยมันไม่คุ้มหรอกให้เขาเอาพื้นที่ตรงนั้นไปไม่คุ้มอ้าวแล้วถ้าเขาขึ้นมาตรงนั้นได้อะขึ้นมาตรงสันหน้าผาได้แล้วแม่งมันไม่ไปต่ออีกเยอะหรือเรามันไม่ได้คือหน้าที่เราอ่ะไม่มีใครอยากสูญเสียเราแต่เราต้องป้องกัน เราต้องทำให้เขาไม่กล้าที่จะมาลุกลานเราแค่นั้นเลยเราไม่ได้อยากไปลุกลานหรือไปเอาอะไรของเขาผมก็เนี่ยครับผมมองว่าเป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย แม่งไม่สบายใจโดยเฉพาะคนไทยนะครับ ที่สำคัญเลยนะผมก็มองว่าที่เขามาประกวด MU เนี่ย เข้าใจนะเมื่อก่อนเราดูนางงามเนี่ยเขาก็จะมี การที่จะบอกว่า ขึ้นมาใช้เสียงเรียกร้องนู่นแต่ถ้าในมุมว่าแม่งมันมาโม้อ่ะมันมา fake news อ่ะมันโหมันเล่นละครแบบโอ้โหเราไปลุกลานเขามันโดยมาใช้พื้นที่ตรงนี้ผมว่าไม่แฟร์เลยเราต้องมาทบทวนใหม่แล้วว่า เฮ้ยมันไม่ใช่ทุกคนที่จะเอาความจริงมาพูดอ่ะ แล้วต่อไปมันจะมีมาตรการตรงนี้ยังไงมันไม่ใช่กระบอกเสียงที่มาพูดแล้วอะเพราะว่าไอ้คนที่มาพูดมันไม่ได้พูดความจริงเสมอไปตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จอย่างเงี้ยผมมองว่า หลายๆเรื่องเราต้องคิดกันใหม่นะครับ